สวัสดีค่ะน้องๆอ่าวันนี้บทที่หกตอนที่สองนะคะ วันนี้พี่กุ้งก็จะมาต่อให้จบเลยนะคะ จากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็จะรบกวนน้องๆสักครู่ที่จะทบทวนอาทิตย์ที่แล้วก่อนนะคะน่าเราได้เห็นว่าดาวิดและพรรคพวกนะคะ รีบเร่งไปในอ่าไปพักในถ้ำเนาะภายในถ้ำนั้นนะคะ ก็เป็นโถงใหญ่เนาะพวกเขานั่งลงบนพื้นที่ชื้นเย็นแล้วก็รู้สึกสบายนะคะ ที่ได้หลบแดดร้อนเนาะคนหนึ่งร้องถามขึ้นว่าเราอยู่ที่ไหนกันนี่อ่าดาวิดตอบว่าเราจะอยู่ที่เอนเกดี ดาวิดเข้าใจความรู้สึกสับสนของชายคนนั้นได้นะคะ เพราะพวกเขาได้พากันหนีกษัตริย์ซาอูลมานานแล้ว จึงยากที่จะจำได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ขณะที่พวกเขากำลังพักผ่อน ดาวิดได้นึกย้อนไปถึงการหลบหนีที่ผ่านผ่านมาที่ไหนบ้างที่ใช้หลบซ่อนกษัตริย์ซาอูล ดาวิดไม่สามารถจะนับได้เลย เพราะเขาได้ย้ายที่ตลอดเวลานับ แต่วันอันแสนเศร้าที่เขาต้องอำลาจากโยนาธานที่ทุ่งนานั้นนะคะ บาปริษยาได้ครอบงำซาอูล พระองค์จึงตัดสินใจที่จะฆ่าดาวิด ความบาปทำให้เราทำสิ่งที่ชั่วร้าย กษัตริย์ซาอูลนะคะ ถูกควบคุมด้วยความริษยาทำให้พระองค์กระทำสิ่งที่เลวร้ายเนาะ พระองค์ตัดสินใจที่จะฆ่าดาวิดนะคะ ดาวิดเคยหนีไปเมืองโนบเพื่อหลบซ่อนใช่ไหม แต่คนรับใช้ของซาอูลจำเขาได้นะคะ เขาจึงหนีต่อไปด้วยความกลัวและอ่อนล้า เขาได้เข้าไปในเมืองกัตของชาวฟิลิสเตียนะคะ เป็นเมืองที่ศัตรูของเขา นั่นก็คือโกลิอัทที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ดาวิดเนาะไม่สามารถภูมิใจกับวีรกรรมของเขา เขาต้องโกหกแล้วแกล้งทำเป็นคนบ้า เพื่อหาที่ปลอดภัยไว้สำหรับซ่อนตัวนะคะ เมื่อเขาออกจากเมืองกัตกลับไปแล้วบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองนะคะ เขาต้องอาศัยอยู่ตามถ้ำที่นี่เองที่เขาได้พบกับพรรคพวกของเขาซึ่งกำลังติดตามเขาอยู่ในตอนนี้นะคะน้องๆ ดาวิดมองไปที่คนจำนวนหกร้อยคนของเขาเนาะ พวกเขาดูต่ำต้อย ส่วนมากยากจนไม่มีบ้านอยู่นะคะ บางคนกำลังหนีซาอูลเช่นเดียวกับเขานะคะ ดาวิดฝึกฝนคนเหล่านี้จนกลายเป็นเพื่อนแท้ของเขา กับพรรคพวกนะคะ พากันหลบอยู่ตามถ้ำ ตามป่าและหุบเขา ครั้งหนึ่งนะคะ พวกเขาอยู่ใกล้กับซาอูลเพียงคนละด้านของภูเขาเท่านั้นเอง แต่เมื่อซาอูลเคลื่อนเข้ามาใกล้ดาวิดมากขึ้นนะคะ พวกฟิลิสเตียก็โจมตีอิสราเอล ซาอูลเลยต้องกลับไปทำศึกนะคะ ทำให้ดาวิดหนีรอดไปได้ คราวนี้เขาอยู่ในที่เอนเกดีและหลบอยู่ในถ้ำอ่าหลังจากเสร็จศึกนะคะ กษัตริย์ทรงทราบว่าดาวิดอยู่ที่เอนเกดี พระองค์จึงรีบเสด็จไปพร้อมกับทหารกองใหญ่นะคะ คราวนี้พระองค์จะไม่ให้ดาวิดหนีรอดไปได้เลย เมื่อมาถึงที่เอนเกดี พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นถ้ำใหญ่เนาะ ทรงเห็นว่าเหมาะที่จะพักผ่อน อืม แล้วพระองค์ก็ทรงเข้าไปปลดทุกข์นะคะ ก็คือไปอึนั่นเองเนาะ โดยไม่ทราบว่าดาวิดและพรรคพวกกำลังนั่งอยู่ในส่วนลึกของถ้ำนะคะน้องๆ เพราะว่าที่นั่นเป็นที่เดียวกับที่พักของดาวิดนะคะ และพี่กุ้งก็ได้เล่าไปถึงตอนนี้นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาก่อนอื่นสิ่งใดนะคะ เราจะมาอธิษฐานแล้วก็ทบทวนข้อพระคัมภีร์ข้อท่องจำด้วยกันนะคะน้องๆโมทนาสาธุการแค่แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอสรรเสริญพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ พระองค์ทรงสร้างแม้กระทั่งชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์เป็นคนบาป ข้าพระองค์เป็นคนที่ไม่ดี ข้าพระองค์มักจะทำในสิ่งที่ไม่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ข้าพระองค์หลายๆ ครั้งอาจจะปล่อยให้ความอิจฉาริษยาเข้ามาครอบงำ พระองค์เจ้าค่ะ มีแต่เพียงพระองค์เท่านั้นที่สามารถช่วยเหลือข้าพระองค์ได้ในเวลานี้ ข้าพระองค์จึงขอพึ่งพาพระองค์ และในเวลานี้ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะฟังพระวจนะ ฟังเรื่องราวที่พระองค์ได้ แบ่งปันได้อ่าได้ทอดเรื่องราวไว้ในพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นเรื่องราวเรื่องจริง ให้ข้าข้าพระองค์ที่จะแบ่งปันให้กับน้องๆ และเราทั้งหลายที่จะเรียนรู้ไปเข้าเข้าใจด้วยกันพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเมตตาอวยพรน้องๆ ที่จะศึกษาเรื่องราวของดาวิดไปด้วยกันพระองค์เจ้าค่ะ ว่าพระองค์จะสอนอะไรกับดาวิดแล้วก็จะตีสอนอย่างไรกับซาอูลพระองค์เจ้าค่ะ เพราะทุกคนเป็นลูกของพระองค์ ล้วนแต่เป็นคนที่ทำผิดทำไม่ดีกับพระองค์ แต่พระองค์ก็จะทรงพระเมตตาแก่ทุกคนที่เป็นลูกของพระองค์ แล้วก็กลับใจอย่างที่แท้จริง เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ข้าพระองค์ควรสรรเสริญ ข้าจึงอธิษฐานและทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน น้องๆ คะ ข้อท่องจำอยู่ในมัทธิวบทที่ ห้า ข้อ สี่สิบสี่ นะคะ บอกกับเราไว้ว่า แต่เราบอกพวกท่านว่าจงรักศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่าน อาเมน และพระคัมภีร์ตอนที่พี่กุ้งเล่าในวันนี้ก็ยังอยู่ในหนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบสอง บทที่ ยี่สิบหก ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบห้า นะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ท่ามกลางความมืดภายในถ้ำนะคะ คนของดาวิดแทบจะระงับความตื่นเต้นไว้ไม่ได้ หลังจากพวกเขาแนบชิดผนังถ้ำ เขากระซิบกับดาวิดว่า วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตรัสกับท่านว่า ดูเถิดเราจะได้มอบศัตรูของเจ้าไว้ในมือของเจ้า เจ้าจะทำกับเขาตามที่เจ้าเห็นควร อ่า ดาวิดนะคะฉวยหอกพร้อมกับคลานเงียบๆไปที่กษัตริย์ คนของเขาเฝ้าดูอยู่แทบจะไม่กล้าหายใจ อีกประเดี๋ยวหนึ่งนะคะ ซาอูลจะตาย และพวกเขาจะเป็นอิสระ นี่เป็นโอกาสที่จะแก้แค้นซาอูล น้องๆคะ น้องเคยอยากแก้แค้นใครที่ทำไม่ดีต่อน้องไหม บางทีเพื่อนทำให้น้องขายหน้า หรือบางทีก็มีคนพูดไม่จริงเรื่องของน้อง หรือบางทีก็จงใจสร้างปัญหาให้น้อง น้องรู้สึกอย่างไรคะ เมื่อมีคนทำไม่ดีกับน้อง อ่า น้องอาจจะรู้สึกโกรธ เกลียด แล้วก็ไม่สบายใจใช่ไหมคะ อ่า เมื่อคนทำไม่ดีกับน้อง น้องอยากจะตอบโต้ อยากจะแก้แค้น แต่พระเจ้าไม่พอพระทัย ความปรารถนาเช่นนั้นแน่นอน เพราะมันแสดงว่าน้องไม่ได้ไว้วางใจให้พระองค์จัดการกับเหตุการณ์เหล่านั้นเลย ถ้าน้องรู้จักพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยแล้วนะคะ พระเจ้าจะทรงมีพระประสงค์ให้น้องทำดี แม้แต่กับคนที่ไม่ดีกับน้องนะคะ พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี อยู่ในโรมบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราไม่ต้องหาโอกาสแก้แค้นนะคะ อืม อยู่ในโรมบทที่ สิบสอง ข้อ สิบเก้า นะคะ แทนที่จะทำให้ความเลวร้ายของคนอื่นควบคุมความคิดและความรู้สึกของเรา พระเจ้าสามารถช่วยน้องให้แสดงความกรุณาและความรักต่อคนนั้นได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรักและยกโทษคนที่ทำร้ายเราใช่ไหม โดยเฉพาะเมื่อเราไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะปฏิกิริยาแรกของเราคืออยากตอบโต้ใช่ไหมคะ ผิดที่ทำให้ซาอูลต้องตอบโต้เลย และตอนนี้เขามีโอกาสที่ดีที่จะแก้แค้น เขาค่อยๆโน้มตัวไปหาซาอูลที่กำลังหลับอยู่นะคะ อ่า เขาจับชายเสื้อคลุมมาแล้วตัดออกมาหนึ่งนิ้ว แล้วเขาก็หลบหายไปในความมืดด้านหลังของถ้ำ คนของดาวิดจ้องมองดาวิดด้วยความประหลาดใจว่าทำไมเขาทำอย่างนั้นนะ ทำไมเขาไม่ฉวยโอกาสนี้กำจัดคนที่ต้องการจะฆ่าเขา พวกเขายังเสนอตัวที่จะฆ่าซาอูลให้ดาวิดด้วยซ้ำ ดาวิดนะคะ มองเศษผ้าในมือของเขาเนาะ เขารู้สึกลำบากใจ เขาบอกคนของเขาว่าทำอย่างนั้นไม่ได้ ที่จริงแล้วเขาไม่ควรทำอย่างนี้กับคนของพระเจ้าที่ได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์ ดาวิดรู้ว่าซาอูลเป็นคนที่พระเจ้าทรงเรียกคนแรก เมื่อครั้งชาวอิสราเอลเรียกร้องต้องการกษัตริย์นะคะ และแม้แต่ตัวเขาเองจะได้รับการเจิมจากซามูเอลให้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไป แต่ก็ยังไม่ถึงเวลาของพระเจ้าที่จะให้เขาปกครอง เขาต้องเคารพตำแหน่งของซาอูลในฐานะผู้นำชาวอิสราเอลนะคะ ไม่ว่าซาอูลจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไร เมื่อซาอูลออกจากถ้ำโดยที่ยังไม่รู้ว่าดาวิดอยู่ที่นั่นด้วย ดาวิดจึงออกมาจากที่ปากถ้ำนะคะ เมื่อซาอูลออกไปได้ระยะหนึ่ง ดาวิดก็ร้องว่า ข้าแต่พระราชา เจ้านายของข้าพระบาท ซาอูลหันหลังมาตามเสียง เขาคงจะเห็นดาวิดอยู่ข้างๆที่ปากถ้ำ ไฉนพระองค์ฟังถ้อยคำของคนที่กล่าวว่า ดูเถิด ดาวิดแสวงที่จะทำร้ายพระองค์ นี่แน่ วันนี้พระเนตรของพระองค์ประจักษ์แล้วว่า พระเจ้าทรงมอบข้าพระบาทไว้ในมือของฝ่าพระบาท แล้วดาวิดก็โบกเศษผ้าชายเสื้อคลุมไปมา ซาอูลนะคะ ก้มลงมองดูชายเสื้อที่เว้าแหว่งนะคะ แล้วก็มองมาที่ดาวิดด้วยความประหลาดใจ ดาวิดบอกว่า ข้าพระบาทบอกกับเขาว่า ข้าพเจ้าจะไม่ยื่นมือออกทำร้ายเขา เพราะพระองค์เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ อาซาอูลตอบกลับว่า นั่นเป็นเสียงของเจ้าหรือดาวิด ซาอูลน้ำตาซึม เจ้าชอบธรรมยิ่งกว่าข้า เพราะเจ้าตอบแทนข้าด้วยความดี ในเมื่อข้าตอบแทนเจ้าด้วยการร้าย ขอพระเจ้าทรงกระทำดีแก่เจ้า สนองการที่เจ้าได้กระทำแก่ข้า ข้าประจักษ์แล้วว่าเจ้าจะเป็นพระราชา แน่ และราชอาณาจักรอิสราเอลจะสถาปนาอยู่ในมือของเจ้า เพราะฉะนั้นจงปฏิญาณแก่เราว่าเจ้าจะไม่ตัดพงศ์พันธุ์ของข้าเลยเมื่อเจ้าเป็นกษัตริย์ ดาวิดรับคำ ซาอูลจึงกลับไปนะคะ ดาวิดย้ายไปที่ใหม่ เขาอาจจะนึกคลางแคลงใจว่าซาอูลจริงใจกับเขาแค่ไหน ซึ่งเป็นจริง เพราะหลังจากนั้นไม่กี่เดือน ซาอูลได้ออกตามล่าดาวิดอีก ซาอูลนะคะ ออกตามจับดาวิดตามถิ่นทุรกันดารอีก ดาวิดส่งคนออกไปที่ค่ายของซาอูลเพื่อสอดแนม คืนหนึ่งนะคะ ดาวิดกับคนสนิทของเขาชื่ออาบีชัย ได้ออกไปหาซาอูล ในความมืดทั้งสองได้ย่องเข้าไปในค่ายทหาร ซาอูลหลับสนิทเลยอยู่ท่ามกลางเหล่าทหารนะคะ แม่ทัพชื่ออับเนอร์นอนอยู่ใกล้ๆ หอกของซาอูลปักอยู่บนพื้นใกล้ๆศีรษะของพระองค์ อาบีชัยไม่อยากเชื่อเลยศัตรูอยู่ห่างจากเขาไม่กี่ฟุตไม่ได้ระวังตัว เขาเอี้ยวตัวมาใกล้ๆและกระซิบว่าในวันนี้พระเจ้าทรงมอบศัตรูของท่านไว้ในมือของท่านแล้ว บัดนี้ขอข้าพเจ้าแทงเขาด้วยหอกของเขาให้ติดดิน ดาวิดตอบว่าท่านจะฆ่าผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกไม่ได้ พระเจ้าจะจัดการพระองค์เองตามเวลาที่พระองค์กำหนด ขอพระเจ้าทรงปรามข้าพเจ้าไม่ให้เหยียดมือออกต่อสู้ผู้ที่พระเจ้าเจิมไว้ ดาวิดนะคะ ปฏิเสธโอกาสที่สองที่จะได้แก้แค้นนะคะ เขากลับแสดงความเคารพต่อศัตรูของเขา และก็วางใจในพระเจ้าให้พระองค์ทรงจัดการ จากพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระ พระเจ้าผู้ช่วยแล้วนะคะ พระเจ้ามีพระประสงค์ให้น้องทำดีแม้แต่กับคนที่ทำไม่ดีกับน้อง น้องต้องจำไว้ว่าการแก้แค้นไม่ใช่เป็นหน้าที่ของน้อง พระเจ้าจะทรงจัดการกับคนเหล่านั้นที่ทำไม่ดีต่อผู้อื่นตามวิถีของพระองค์และในเวลาที่กำหนดไว้นะคะ ความรับผิดชอบของน้องคือรักและอภัยเท่านั้น อะไรจะเกิดขึ้นถ้าแทนที่น้องจะตอบโต้ น้องกลับแสดงความรักและความกรุณาต่อผู้ที่ทำไม่ดีกับน้อง อ่า เขาอาจจะรู้ เขาแล้วก็สำนึกผิดเนาะ และพยายามจะแก้ไข แล้วอาจจะได้กลายเป็นเพื่อนกัน แม้แต่เขาจะไม่เปลี่ยน น้องก็จำต้องทำตามที่พระเจ้าตรัสนะคะ เมื่อน้องเชื่อพระองค์และให้อภัย หรือแสดงความกรุณา พระองค์ทรงพอพระทัย น้องอาจจะได้มีโอกาสชี้แจง ทำไมหนู ทำไมน้องจึงสามารถให้อภัยได้ อ่า แล้วคนที่ได้ฟังอาจจะได้มีโอกาสเชื่อวางใจในพระคริสต์นะคะ ยอมให้พระองค์เป็นพระผู้ช่วย พระคัมภีร์กล่าวว่าจงรักศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงท่านนะคะ อยู่ในพระธรรมอะไรเอ่ย มัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบสี่นะคะ เมื่อน้องถูกทดลองใจให้โต้ตอบ ให้คิดถึงพระคัมภีร์ข้อนี้นะคะ ขอพระเจ้าช่วยให้น้องอภัยคนที่ทำร้าย และมองหาโอกาสที่จะที่แสดงความรักต่อเขานะคะ อืม เมื่อน้องแสดงความรักน้องก็ได้แสดงให้เห็นว่าน้องมีใจแบบพระเจ้านะคะ คิดดูสิว่าพระเจ้าได้ทรงให้อภัยน้องมากแค่ไหน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยกโทษและแสดงความกรุณาต่อศัตรูใช่ไหม น้องจำเป็นต้องขอความรักจากพระเจ้า แล้วก็วางใจว่าพระเจ้าจะจัดการกับ อ่าจัดการกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ ยอมให้พระเจ้าทรงบรรจุความรักและความเคารพไว้ในใจของเขาเพื่อกษัตริย์ซาอูลนะคะ และก็วางใจว่าพระเจ้าจะดูแลสถานการณ์นั้นได้ ดาวิดหยิบหอกและก็เหยือกน้ำใกล้ๆของซาอูลนะคะอ่าของซาอูลไป แล้วจึงคลานออกไปอย่างเงียบๆพร้อมกับอาบีชัย ทั้งสองขึ้นไปถึงยอดเขาตรงข้ามกับค่ายของกษัตริย์ซาอูลนะคะ ดาวิดตะโกนขึ้นว่า อับเนอร์ อับเนอร์ก็ตื่นขึ้นทันที เขาขยี้ตานะคะ ลุกขึ้น ลุกขึ้นยืนนะคะ ใครนะที่มาร้องเรียก เขาถามและหันไปดูรอบๆ ดาวิดตอบว่า ท่านกล้าหาญซะจริงๆ อับเนอร์ ในอิสราเอลมีใครเหมือนท่านบ้าง ทำไมท่านไม่เฝ้าพระราชาเจ้านายของท่านไว้ให้ดี เพราะมีคนหนึ่งเข้าไปในค่าย บัดนี้ตรวจดูทีว่าหอกของพระราชาอยู่ที่ไหน และเหยือกน้ำที่ตรงพระเศียรนั้นอยู่ที่ไหน ดาวิดนะคะ เย้ยเขาด้วยสมบัติของกษัตริย์ อับเนอร์นะคะ คงหน้าแดงนะคะ เมื่อตระหนักว่าดาวิดได้แอบเข้ามาใกล้ตรงจุดที่เขาและกษัตริย์นอนอยู่ ตอนนี้นะคะ ซาอูลจึงรู้สึกตัวตื่นขึ้นนะคะ นี่เป็นเสียงของเจ้าหรือดาวิด เขาร้องขึ้นตอบซาอูลว่า พะยะค่ะ เป็นเสียงข้าพระบาท ไฉนเจ้านายของข้าพระบาทจึงไล่ตามผู้รับใช้ของพระองค์ ข้าพระบาทได้ทำอะไรไปเมื่อข้าพระบาทผิดอย่างไรเล่า ซาอูลตอบว่า ข้าไม่ได้กระทำผิดแล้ว ดาวิดบุตรของเราเอ๋ย จงกลับเถิด เราจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกต่อไป เพราะในวันนี้เจ้าไว้ชีวิตของเรา เราได้กระทำผิดมาก ดาวิดส่งคืนหอกให้ซาอูลและพูดว่า พระเจ้าทรงประทานรางวัลแก่ทุกคนตามความชอบธรรมและความสัตย์ซื่อของเขา เพราะในวันนี้พระเจ้าทรงมอบฝ่าพระบาทไว้ในมือข้าของข้าพระองค์แล้ว แต่พระองค์ไม่ได้เหยียดมือออกต่อสู้ผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ กษัตริย์ตอบว่า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเจ้าเถิดดาวิด เจ้ากระทำหลายอย่างและจะทำสำเร็จแน่ อ่า ผลลัพธ์ในเรื่องของวันนี้นะคะ เพราะว่าดาวิดเลือกที่จะอภัยแล้วก็ทำดีแทนที่จะการแก้แค้นนะคะน้องๆ ในที่สุดกษัตริย์ซาอูลจึงล้มเลิกการตามล่าดาวิด แล้วก็จะสรุปนิดเดียวนะคะว่าซาอูลก็กลับวัง ดาวิดก็ไปตามทางของเขานะคะ ไม่ต้องหนีอีกต่อไป ดาวิดไม่จำเป็นต้องตอบโต้ เขาได้ให้อภัยและแสดงความรักต่อศัตรู เขาวางใจให้พระเจ้าทรงดูแลสถานการณ์ต่างๆ ดาวิดเป็นคนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าจริงๆนะคะน้องๆ อ่าสำหรับน้องที่เชื่อแล้วนะคะ พี่กุ้งก็อยากจะบอกว่าหลายครั้งที่เราได้เรียนรู้ว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ให้น้องทำตามพระทัยของพระองค์นะคะ ทำตามวิธีของพระองค์ วันนี้น้องเรียนรู้เรื่องการให้อภัยแล้วก็รักศัตรูใช่ไหม ซึ่งเป็นอีกวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่แสดงว่าน้องเป็นคนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเนาะ ถ้าน้องรู้จักพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยรอดแล้วนะคะ พระเจ้ามีพระประสงค์ให้น้องทำดี แม้แต่กับคนที่ทำไม่ดีกับน้องเนาะ ต่อไปถ้าน้องถูกยั่วให้ทำไม่ดีตอบ ให้คิดถึงข้อพระคัมภีร์ของวันนี้นะคะ จงรักศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่านนะคะ อยู่ในมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบสี่นะคะ ขอพระเจ้าประทานความรักของพระองค์ให้กับน้อง เพื่อคนนั้นนะคะ และช่วยให้น้องสามารถให้อภัยเขาได้นะคะ แล้วก็พี่ก็อยากจะเชิญชวนให้น้องที่ยังไม่เชื่อนะคะ น้องจะสามารถแสดงความรักและให้อภัยคนอื่นได้จนกว่าน้องจะได้รับประสบการณ์เดียวกันนั้นกับตัวเองก่อนนะคะ ถ้าน้องรู้ว่าน้องมีบาปให้ขอพระเจ้าทรงอภัยให้น้องเนาะ ให้เชื่อจนหมดใจว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์แล้วก็รับโทษบาปแทนน้องแล้ว น้องจะได้รับความรอดในวันนี้ พระคัมภีร์เขียนว่าจงวางใจในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วท่านและครอบครัวจะได้รับความรอดนะคะ อยู่ในกิจการบทที่ สิบหก ข้อ สามสิบเอ็ด เนาะ น้องก็จะได้เชื่ออย่างหมดใจในพระเยซูคริสต์แล้วก็ได้รับการช่วยให้รอดจากบาปโทษนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรน้องๆทุกคนสำหรับบทที่หกในวันนี้ก็จบแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะมาอาทิตย์หน้า เราก็จะมาเรียน เรื่องต่อไปนะคะ และสำหรับวันนี้พี่กุ้งก็จะทบทวนสักสามข้อนะคะ อ่า เพื่อ อ่า เป็นสิ่งที่ อ่า เราเรียนจบแล้วเราก็ทบทวนไปนะคะ ว่าน้องตั้งใจฟังมากแค่ไหนนะคะ มาเลยเรามาฟังคำถามกัน พี่กุ้งอยากถามน้องๆว่า ดาวิดนะคะ เขามีโอกาสที่จะฆ่ากษัตริย์ซาอูลได้นะคะ แต่เขาไม่ได้ฆ่า แต่เขาได้แอบทำอะไรครั้งแรกที่ เจอ กษัตริย์ซาอูลในถ้ำ คำถามที่สอง สองถามว่า ดาวิดนะคะ เขามีโอกาสที่จะฆ่ากษัตริย์ซาอูลได้อีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ซาอูลกำลังหลับอยู่นะคะ เขาได้หยิบอะไรเพื่อยืนยันว่าเขา ได้อยู่ใกล้ ซาอูลแล้ว แต่เขาไม่ได้ทำร้าย กษัตริย์ซาอูลที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ และข้อสามนะคะ พี่กุ้งอยากจะถามว่าเรื่องราวในวันนี้ เราได้เรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องอะไร ให้น้องๆตอบเข้ามานะคะ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีค่ะ